ตุงผึ้งมิ้มยักษ์ครับ
นกเป็นกลุ่ม
สุดยอด
ไอ้รังที่เองเอาเมื่อวานก็อยู่ตรงนี้
ฮึ
นั่นหมายความมันกลุ่มเดียวกันเมื่อวานนี่
เนาะ
แล้วมันกี่รังกันไปละหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกลังเลย
หกรังมีแตรุ่นนี่นะ
โอ้โห ปะ นางฟ้ามาด้วยโอ
นางฟ้าด้วยพรีเมียม้ รังที่หก
อื
โอ้ยนัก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 มือสั่นดิกดิก
มโอ้ย ปัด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 อุ้ยดงมิ้มยักษ์ ใครจะไปเชื่อ
พันแต่ว่าโคตรใหญ่
นี่ครับผมโอ้โห โคตรใหญ่เลยครับ เขาจะลังกี้เลยครับผม
เจออีกแล้วครับ น้องเอ้ย
มา
อืม
ลังที่ห้านู่นนี่เนาะโอ้พี่น้อง ปาด
โอ้ใครก็ประคองมาสองคนนะ
ฮัก
หักเลยครับน้ำ
อุ้ยน้ำแตก
น้ำเต็กเลยครับ
รีบรีบปาทุน้ำใส่ใส่ถุงเลย ใหญ่จริง
โอ้ ฮักเว้ยนี่ พี่ดึกพี่ลือ พี่น้อง โอ้ เหี่ยมยักษ์หลังที่สี่เมื่อวานลังหนึ่งครับวันนี้สามเลย
จุดเดียวกันนี่เนาะไก่เนาะ
โอ้ระแวกเดียวกันครับปูดูอะ ใจคอน ปอดเจอแบบนี้ หายเหนื่อยครับผม โอ้เจอเลยครับผม ปอด มาสุกสอนอย่างดีครับ เห็นแต่ แม่แดงๆนู่นครับ อยู่กลางในพุ่มเลยครับผม ทางในครับ สวัสดีตอนเช้าครับผมเมื่อวานนี้ค่ำก่อนฝนไหลเลยครับ ก็จะมาตามต่อครับผม นี่ครับตัวกินดอก ยูคานี่ครับ วานปิดคลิปตรงนี้แหละฝนไหลตรงนี้
ครับพี่น้อง
มาแล้วผ่านฝนครับผม
ครับวันนี้มีกำลังเสริมมาเพิ่ม
นี่เสียนวิ่งครับในช่อง
สวัสดีครับ
วิ่งบุกตะลุยครับผมฝากติดตามด้วยครับผม
ไปช่วยกันหาผึ้งหลวงครับวันนี้
ครับเมื่อวานผมเห็นเป็นไปนี่นะครับผมไปช่องนี้แหละ
นี่เมื่อวานนี้ฝนไหลซะก่อน
ติดตามไม่ทันวันนี้มาต่อครับผม
ครับ
โอ้เจอเลยครับผม อมาสุกสอนอย่างดีครับ เห็นแต่ แม่แดงๆนู่นครับ อยู่กลางในพุ่มเลยครับผม ทางในครับ ทำโคกกันครับผม ง่ายๆครับไม่มีอะไรมากใบไม้แต่ก็
เอ้ยเก่งทำครบไปนะ
แถวนี้ไม่มีใบไม้เอ้ยไม่มียาแห้งครับเอา ส่วนยางเลยครับผมกิ่งยาง มัดเป็นปุ่มๆครับยัดใส่เลยครับ
ครับผมตอนนี้
ฝนตกครับผม
พาน พานไก่กำลังทำครกคนตีผึ้งอยู่ครับ
มัน ไม่ไม่มียา พอเยอะนะ ดีมี ยางมาด้วย เศษยางครับใส่ไว้ ให้มันติดง่ายๆครับนี่ครับเลือกหาครับวัสดุ ตาม พื้นที่ ที่เราหาได้ครับผม ก็เห็นคนเฒ่าเขาบอกว่า เอ่อมัดสามเปาะ ผึ้งจะไม่ตอดครับผมมัดสามก็คือเก่าครับตอด คือกัน โอ้ นี่นี่ความเชื่อของคนเฒ่าครับผม
อีกคนหนึ่งก็อะไร
ความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ตรงบ้านผมเขา
เชื่อ
ถ้าเอา ผึ้งโพรงเขาบอกว่าต้องคาถาเขาไว้ มุทะลุมุทะลุ
มุทะลุ มุทะลุคืออะไรพี่
ทะลุเสือไปตอดมัน
ทะลุ
เสือไปตอด
ก็มัดให้มันเนียนๆครับผมให้ควันมันอยู่นานๆ ผึ้งกลัวควันครับผม ไม่ใช่กลัวไฟนะลอยครับผม ไปพร้อมขึ้นครับผม จุดขบกันครับผม ผึ้งอยู่นู่นเลยครับ ลงควันขึ้นแล้ว ควันขึ้นไปหาแล้วครับผม หลังผึ้งครับผม กำลังใส่รอบสองครับผมเออน้ำหวานเป็นไงเนาะ สวยรู้ไหม อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปแล้วครับผม ว้าวน้ำสวย อี น้ำติดป่าเลยครับ อยู่นานเลยครับ <laughs> ใส่รอบสองเลย เดี๋ยวหัวน้ำตายเลยครับ ม่วนครับผม อือหือ อยู่แข็งโป๊กเลย อยู่แข็งแข็งเลยม่วน ไปลูก โอ้โห น้ำยาวกว่าถุงเลยครับ พื้นที่นี่มีน้ำดี ตาสวยครับ ว้าวสวยงาม เชิงแข็งเลยแหละอยู่นานครับ เออ ออกออกออกไปไป รึบ แล้วลงถุงแล้ว ครับผม ลงครับ ตอนตัดกล่องตัดพอดี เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูครับไปลงครับผม ไปหารังอื่นต่อครับผม รังผึ้งใส่ตะกร้าเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรามาดับโคบกันครับ อันตรายครับผมในป่ายางป่า หรือจะเป็นป่ายูคาครับ ยิ่งจะไกลป่ามายิ่งจะอันตรายครับผม พอลงมาแล้วก็ปาดเลยครับผมปั๊บนี่ บางทีเรา หมัดหมัดไว้เนี่ยปาดทิ้งเลยครับ กระจาย ดับครับดับ แล้วมันจะเป็นประกายไฟครับ ขยายขยาย ดับให้หมด แล้วก็นั่งดูสักครู่ครับผม เพื่อความมั่นใจครับแล้วก็กลับ เยี่ยมเลย
รับให้ดีเลยเด้อพี่น้องเด้ออย่าประมาทเด้อ
ครับ
ให้ไม้ของเขาได้เด้อ
เสร็จ อย่าไปใหม่ไหลเขาโอ้โห
เดี๋ยวทีหลัง
มูลค่าสูงเยอะเลย
เดี๋ยวทีหลังก็จะไม่ให้พานผึ้งเขาไก่
<laughs>
มีเหมือนกันครับบางพื้นที่แถวแถวป่ายูคาเนี่ยนะเขาปิดป้ายเลยนะ เพราะว่าคงคงมีคนเคยไปทำพลาดอะใหม่ป่ายูคาเขาเนาะเพราะฉะนั้นเราถ้าอยากถ้าอยากตีผึ้งอย่างสบายใจเจ้าของไม่หวงเราก็ต้องนี่แหละรับผิดชอบดีๆนะ
ห้ามเข้าอ่ะ อืม ใช่ครับ
ไปเที่ยวทำลวกๆไม่ได้ดอกเวลามันใหม่ขึ้นมาเขาตาหนาทุกคนเนี่ยใครมาก็ไอ้นี่แหละพานผึ้งไอ้นี่แหละพานผึ้ง
<laughs> เนาะ
เออ
ฐานะเลย
มันก็มันก็ลำบากใจคนหาผึ้งเนาะถ้าชอบหาผึ้งก็ดับดีๆครับ
ครับผม เรียบร้อยครับผมนี่ ไม่มีควันเกินแล้ว อ่าเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม ครับพี่น้อง ก็ มาดูมิมกินน้ำครับผม มา บินไปสายเลยครับ หลายเลย นี่ครับเป็นฝูงเลยตรงนี้ บินตามทางไปนู่นไหม แล้วบินเข้านี่ได้ แล้วก็บินไปนี่ครับ แต่ว่าก็หิดคนเราก็ไม่เห็นเห็นนะ หรืออยู่ไกลก็ไม่รู้ครับ บินเป็นสายเลยแหละ นี่แหละ บินเข้าไปช่องนี้เนี่ย นี่อยู่แถวนี้นี่ไกลๆนี่ครับ เราลองตามกันครับผม ดูข้างหลัง ผ่านพ้นผ่านวิ่งอยู่ทางนู้นครับ กำลังมอง ดูกันครับผม โอ้พี่น้อง ป๊าด
โอ้ยช่วยกันประคองมาสองคนนะ
ฮอก
หักเลยครับน้ำ
อุ้ยน้ำแตก
น้ำเต็กเลยครับ
รีบรีบปาถุงน้ำใส่ใส่ถุงเลย ใหญ่จริง
โอ้ คักเว้ยนี่ พี่ดึกพี่ลือ มาอยู่บนยอดเลยนี่นี่
ไม่ครับไอ้ยูคา หน่อยแต่ยูคามันเอียงแล้ว
โอ้โห
เราก็เอียงซ้ำอีก
ปาดปาดปาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันปาดใส่ถุง เออเอาถุงนั่นมาด้วย
เอาถุง
เดี๋ยวผมจะประคองให้ท่านไปเอาถุงมาปาด
เดี๋ยวไปเอาถุงมาใส่กันครับผม กิโลกว่าเลยนี่
กิโลกว่า
โอ้โหน้ำโอ้โห สุดยอด สุดยอดผึ้งเลยไหมนี่ผึ้งมิ้ม
ต้นผึ้งหลวง
อุตส่าห์เอา
โอ้เซียนบีกจัดมาสองลังครับผม
ครับผม
นี่อีกลังหนึ่ง
จะวิ่งได้มิมสองลังครับ ระวังมือระวังมือ
จะหัวหนามหวานๆเอ้ยหัวหนามใหญ่ๆเนอะ
นี่ดีจ้ะ
โอ้มีตาเลย
น้ำดีทุกลังกันนี่
อ๋อสองวันเออ
พอหาอยู่แล้วครับพอหาอยู่
อันนี้เป็นรูเลยเลยนี่
ว่าจะว่าจะลองค้นดูอีกหน่อยนะผมว่ามันยังมีอีกลังหนึ่งแน่เลย
อือ เอาร้องเลยครับ ไปค้นหาเลย
อืมเนี่ย ขนานไปเนี่ยเนาะไม่ต้องเขาลึกด้วยว่าเขาลึกผมหาแล้วเอาสักแค่สัก ไม่เกินสิบล่องนี่นะ
อืม เจอแล้วครับพี่น้องโอ้ ยังว่าใหญ่ใหญ่วะ ใหญ่เท่าแจ็คกี้เลยวะ ไหนไหน อยู่ต้นอะไร
ต้นต้นน้อยๆอยู่นะ
ภูมินานี่ใช่ไหมครับ
ครับ เห็นไหมดำๆน่ะ
โอ้ผึ้งหลวงผึ้งหลวง <laughs> โอ้
พอดีเดินมาเห็นแม่นบินออกพอดี
เออ โอ้ยงใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย อืม เอาเดี๋ยวไปดูกัน ชัดๆครับ
ไหนครับแต่ว่าโคตรใหญ่พันใหญ่ว่าโคตรใหญ่
นี่ครับผมโอ้โห โคตรใหญ่เลยครับ เขาจะลังจี้เลยครับผม
เจออีกแล้วครับ
เจอแล้วครับ
อืม
นะครับผม
โอ้พี่น้อง ปอด นี่เขาเรียกว่า
มิมยักษ์
มิมยักษ์คักคัก มิมคักคัก
ป่านี่สามลังเลยเด้อมีแตรุ่นนี่เนาะไก่เนาะ
หัวน้ำโอ้โห มีแต่ ใหญ่ๆครับ ไม่หัวน้ำฉาบปูนเลยครับ
ลังใหญ่โว้ย
โย ปอดพี่น้องเอ้ยโคตรใหญ่เลยลังนี่
อ๋อ
แผ่ๆผมดู เทียบเท่าตะพันผลครับ โอ
กิ้โลนึง ขาดจริงๆ
ย ลังใหญ่จริงๆครับลังนี้ยอดเลย ไอ้หัวหน้าเป็นโลเลยนี่ ลังนี้ขายครับห้าร้อย มันจะลามอีกไหมนี่น่ะ
ไม่รู้ดีด้า ต้องรีบครับรีบเคลียร์เด้อมาช่วยกันเคลียร์
สุดเต็งเลยเนี่ยโอ้โหเที่ยวสะพานผล คนละเบอร์เลยครับ <laughs> อ๋อไปออกครับผม
เดี๋ยวไปข้างนอกเนาะ
เออเดี๋ยวเราก็เดินหากันต่อผมยัง
เออผมว่าคนต่อไปอีกเด้อเพื่อน
มันต้องมีแน่นอนนะครับผม
เที่ยวไปทางก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ก่อนเนาะ
มันเดินที่เป๊ะ
เดี๋ยวมันจะแตกครับ พี่น้อง โอ้ เหี่ยมยักษ์รังที่สี่เมื่อวานรังหนึ่งครับวันนี้สามเลย
จุดเดียวกันนี่เนาะไก่เนาะ
โอ้ระแวกเดียวกันครับปูดูอะ ใจคอน ป๊อดเจอแบบนี้ หายเหนื่อยครับผม โอ้เอาดิบทำเนาะ
ครับ
ปอด
สองขวด
พี่น้องเอ้ย แดงอืดแดงกลำเลย ผึ้งในดง
ตรงดินแดงครับเนาะ
อืม
ไม่ควรกินไก่
นี่ครับฉาบปูนอีกแล้วครับผม อืม
ยักษ์ยักษ์
ใส่แม่ลงครับ
ลังนี่ไม่ได้แล้วครับ ลัง
แก่เลยเนาะ
แก่เลยเป็นน้ำหวานนี่แหละ
หวานแจ่มแจ่ม โอ้โหนี่นะครับดงมิมยักษ์แล้วมาเจอแล้วเนาะ สุดยอดเลย ทางดงผึ้งดงมิมเลย แถวนี้มาไม่ผิดหวังแล้วเนาะ
เนาะวันนี้มันหมานนี่คือเก่า ครับเดี๋ยวเราล่าง
อะไรอะไร เฮ้ย ทำไมกัน โอ้สองลังกินเลยนี่ ไหนไหน
นี่นี่ ใกล้ๆกันเลยน่ะ
โอ้ย
โอ้ย
นี่ผมมัวจะไปเอาผึ้งไว้ไว้ครับผม
ลังหนึ่งลังหนึ่ง
นี่ครับอีกรังหนึ่งครับผม
เอาดูของเซียนวิ่งก่อน
ไหน ผม
นั่นครับผม ใจเท่าเกือบเท่ากันครับ
เห็นไหมโอ้อยู่ยังลึก
โอ้ นู่นครับ โอ้ โอ้
เออ
เอาน้ำ
โอเคไปดูผมก่อน
ไหน ไหนไหน
ผมจะเสดาหน่อยนั่น
เสร็จแล้วหน่อยโอ้โห ผึ้งวองผึ้งวอง โอ้โห ปาด อืม ตุงผึ้งมิมยักษ์ครับ
ลงเป็นกลุ่ม
สุดยอด
ไอ้รังที่เองเอาเมื่อวานก็อยู่ตรงนี้
อืม
นั่นหมายความมันกลุ่มเดียวกันเมื่อวานนี่
เนาะ
แล้วมันกี่รังกันไปละหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกลังเลย
หกรังมีแตรุ่นนี่นะ ยังไม่หมดนะยังได้รุ่นต่ออีกนะ
หน่อยังได้รุ่นอีกเนาะ เอารีบจัดการเนาะ วันอยู่ไหนครับโอ้ยลังแตกเนาะ
คนอยู่ไหมครับ เออมันถึงเบี้ยวเนาะวายรังจิตตกเลยนี่
ต้องเอียงเป็นหุ่นต้องเอียงเป็นหุ่น
ระวังรังตกเด้อ
เอามาเอาตั้งใจ
แต่ยังไงก็ต้องเอาละ เอาเด้อใครที่ไก่จับไปคน
โอ้ยโตไม่ถึง
ถึงถึงถึงแล้วเอาหนึ่ง หนึ่งสอง
โอ้ตัด
รับหนักด้วยรับหนักด้วยระวังหล่นใส่ตา
ตัด ตายเลย
แป๊บ
อย่าสั่นดิ
แป๊บ
เอ้ยโย
อื ม
โอ้
ไก่มาหามุมกล้อง
มาแล้วครับผม
โอ้
ของเจ้าที่นี่
โอ
อื้
หัวหน้าพี่น้องเอ้ย
เอา
เอา
มามามา
เอา
มันจะแบบว้าวหัวหน้า
โอ้คนน้ำครับผมโอ้ย
ผมลืมมอง ผมลืมมองว่ามันใหญ่จริงๆแม่เจ้า
โอ้โห อืม
ว่ามันใหญ่จริงๆ
เก่งเลย ดงมิมยักษ์ครับผม
มันใหญ่จริงๆอ่ะ ดึกดือ โอ้ย
หกลังนี่สามขวดได้ไหม
ได้นะ
<laughs>
ถึงนะ ดึกดือจริงๆ
แหลมแหลม
ว้ามาพาไปอยู่ไกลๆจักหน่อยเด้อเอ้า น้องเอ้ย
อือ
มา อืม
ลังที่ห้านู่นนี่เนาะ
ครั้งที่ห้า
สี่ไหม
อู้นับไม่ถ้วนแล้วครับนับไม่ถ้วนแล้ว
โอ้ <laughs> นำไปทวนครับผม
อู
หนึ่ง
้
สอง
เดี๋ยวไปตีอีกลังหนึ่งครับนู้นตรง
ครั้งที่หก
สาม
ปาดหัวหน้าลังนี่ครับ
ของคนมือยาวกว่าผม
สุดยอดครับผม โอ้ ฉาบปูนอีกแล้วลังนี่ โอ้ลังขาวสวยเลยครับลังอ่อนๆเลยลังนี่ถึงมาจับแหละนี่ มารวมกลุ่มกันที่หลังกันเนาะ
แล้วครับผม
โอ้โห ปะ นางฟ้ามาด้วยโอ
นางฟ้าด้วยพรีเมียม้ ครั้งที่หก
อือ
อู้นัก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 อู้มือสั่นดิกดิก
โอ้ย ปัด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 อุ้ยดงมิมยักษ์ ใครจะไปเชื่อ
โอ้ ไม
นี่สุดยอดเลย
่
โอ้วันนี้ คิดว่าจะไม่ได้หมานทำนี่ครับผมไม่มิมหกลังครับผมมีแต่ไซส์บิ๊กบิ๊กโอ
ใหญ่จริงๆ
้ ดงผึ้งมิมยักษ์ครับดงนี่เนาะ
มาฟลุก
โอ
อีก้ ผึ้งร้องอีกรังหนึ่งครับผม
ครับ
เนาะเอาได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เออพรุ่งนี้หยุดดีกว่าครับพรุ่งนี้
ครับเตะบอล
เตะบอล <laughs> วันวันมาเลยครับน่าจะมาอีกครับผม
วันมาลื่นวันมาลื่นมาอีกครับ ม
มาตามี ผึ้งนี่แหละมันยังมีอยู่ครับกินดอกยูคาอยู่
มีอีกหลายรังเลยครับใช่แต่มิมนี่คือที่มดแต่ผมว่า
เนาะเพราะว่าเดินทั่วเลยครับ
<laughs> เราจะยังขักเลย
อ่ะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมฝากช่องเซียนวิ่ง วิ่งบุกตะลุยด้วยครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับเป็นเพจเฟซบุ๊ก นะ
ครับ ชีวิตง่ายใจทุกๆครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็ไก่คนหากินครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ฝนเริ่มไล่ตูดแล้วครับ
ใช่ครับ
<laughs> แบกแบกกลับบ้านอีกแล้ววันนี้เออ
โอ้ จริงเลยครับแบกเลยหมายคอนบุรีครับ
โอ้สุดยอดเลย